How to Slowly วันนี้เราจะพาไปปีนภูเขาที่ Northern Expidition กัน ตอนนี้เรามาถึงที่หน้าเกาะแล้วนะครับ เราจะมา set spawn ก่อนเลย set spawn อย่าลืม set spawn นะฮะ เพราะว่าบางครั้งถ้าคุณหลุด เพราะว่ามีเน็ตนะฮะ เน็ตไม่ค่อยดีอ่ะ พังพินาศครับผม ตรงนี้เป็นถัง refill tank นะฮะ แล้วก็จะมีที่ต้องซื้อนะฮะ คือ Basic Oxygen Tank ตรงนี้เป็นที่ขาย Arctic Rod นะที่ผมบอกว่าดีมากๆ แล้วก็จะมี Basic Oxygen Tank นะครับ ถังเขียวๆ ถ้าใครคิดว่า อ๋อ พอเรามี Advanced Diving Gear ไปแล้วไม่เป็นไรหรอก ไม่ได้นะครับ ต้องซื้อนะครับ โอเค เข้าใจนะ ไป พอเราซื้อเสร็จแล้วนะฮะ เราจะไปตามทางน้ำแข็งนี้นะครับผม ระวังลื่นนะครับ ไปตามทางเรื่อยๆ มันจะมีพวกไอ้เชือกอย่างนี้บอกอยู่นะครับ ไปเรื่อยๆเลย แล้วก็มีคนเสกออโรร่า อยากตกปลาจังเลย ไม่ได้แถวนี้ไม่ค่อยมีปลา เดินไปเรื่อยๆเลยนะครับผม เดี๋ยวถ้ามีทางไหนที่มันต้องเลี้ยวหรือว่าอะไรผมจะบอกนะฮะ speed ก่อน แล้วก็ตรงนี้มันจะเป็นสองทางนะครับ ทางซ้ายกับทางขวานะ เดี๋ยวผมพาไปดูครับผมรีบหันกล้อง ตรงนี้จะเป็นที่ refill อากาศนะฮะ แต่ว่าเรายังไม่ได้ใช้ แล้วก็ตรงนี้ข้างในจะเป็นฉาดนะฮะ ซึ่งมันจะโดนน้ำแข็งครอบอยู่ อันนี้ฉาดข้างในนั้นจะเป็นส่วนหนึ่งในการทำ Heaven Rod นะครับผม แต่ว่าเนื่องจากว่าคลิปนี้เราจะแค่พาขึ้นไปในยอดเขา เราจะไม่ได้มาพาทำ Heaven Rod นะครับ เพราะฉะนั้นผมจะอยากขออนุญาตยังไม่ได้คุยเรื่องนี้มากนะครับผม ขอบคุณครับ แล้วก็จำทางที่ผมบอกไปได้ใช่ไหมครับ ตรงทางซ้ายอันนี้เราจะขึ้นไปต่อนะ เป็นทางขึ้นยอดเขาต่อครับ พอขึ้นมาตรงนี้นะครับ มันจะเป็นสองทางนะ ทางซ้ายจะเป็นที่ตก Glass Diamond อะไรไม่รู้นะ ซึ่งจะเอาไปทำ Crystallized Rod ต้องมี2คนนะครับผม เดี๋ยวมันจะมี area ที่มันจะเป็น puzzle อยู่ครับ เดี๋ยวผมจะ มันยังไงมันเดินผ่านแล้วครับ เดี๋ยวผมพาไปดูครับเหมือนถ้าให้เดานะคะ ตรงนี้ข้างๆตรงนี้เป็นต้นไม้สูงๆเนี่ย เหมือนจะเป็นที่ของ Yellowstone เมื่อกี้ที่เราเจอแช่แข็งอยู่มันเป็นสีน้ำเงินนะฮะ แต่อันนี้จะเป็นสีเหลืองนะ ซึ่งต้องใช้ avalanche ก็คือหิมะตกนะ เหมือนหิมะถล่มอ่ะ มันถึงจะเกิดนะครับ นั่น ออโรร่าใหม่ละ ตรงนี้จะแบ่งเป็น3ทางนะครับ ทางซ้ายจะเป็นที่ไปต่อทางตรงกลางจะเป็นที่เอา Green Essence Stone มาเป็นทางผ่าน เพราะฉะนั้นผมขอเอานะครับ แล้วก็ทางขวาจะเป็นที่เติมออกซิเจนนะครับ การเอา Green Essence Stone นะครับ ให้เดินเข้าไปตรงทางตรงกลางนะฮะ แล้วก็เดินเข้าไปข้างในเลี้ยวซ้ายนะฮะ ครับผมแล้วพอเข้ามาแล้วนะฮะมันจะเป็นแฉกๆอย่างนี้นะฮะมันจะเป็นอันที่ จะมี NPC ที่ให้อยู่อันข้างหลังที่ผมวงไว้ให้นะ ก็จะเป็น NPC ที่ตัวดำๆนี้นะฮะเราก็จะคุยกับเขานิดนึงแล้วเขาก็จะให้ Green Essence Stone มานะครับ โอเคได้แล้วครับไปต่อกัน พอออกมาข้างหน้านะคะมันจะเป็นเลี้ยวขวานะแต่ว่าตอนแรกที่เรามองเข้าไปมันจะเป็นเลี้ยวซ้าย พอจริงๆก็เกือบไม่ได้เลี้ยวเลยฮะเพราะว่าเราตรงไปได้เลยนะ ที่ทางซ้ายก็จะอันนี้เป็นทางซ้ายนี้ก็จะเป็นทางขวานะครับ โอเคฮะอันนี้เราก็จะเห็นคนอะไรนิดหน่อยแล้วเราก็จะมาเจอกับ หมู่บ้านนะครับมีที่ให้ save spawn นะครับเรา save นะ ผมแนะนำให้ save นะครับผม save ไปเลย แล้วก็จัดการ shop ของได้นะคะ มีพวกเบ็ดมีพวก refill ถังมีให้ความร้อน มี pickaxe นะข้างๆผมเดี๋ยวผมซื้อ แล้วก็ที่ pickaxe นะครับจะเอาไว้ขุด blue essence stone ที่ผ่านตอนนั้นมานะครับเดี๋ยวผมจะ ขอตัวลงไปขุดก่อนนะฮะแต่ว่า ทางเดิมครับไม่มีอะไรนะ อันนี้ก็ต้องใช้ pickaxe เหมือนกันนะครับผมเมื่อกี้ตอนนี้คือที่ผมเล่นอยู่ผมยังไม่เห็นนะฮะว่า pickaxe มันอยู่ไหน เกือบจะไปแล้วแต่ไม่เห็นอยู่ข้างๆเนี่ย โอเคกลับมาแล้วนะครับ ไปต่อกัน ก็มา refill ก่อนนะฮะโอเคไปกันได้เพราะหมอลีลา ตรงไปเลยนะครับจาก spawn นี้ ก็คือตอนที่เราเดินมาข้างล่างตอนแรกมันจะเป็นเลี้ยวขวาแต่ถ้าออกมาจากมันจะเป็นเลี้ยวซ้ายนะฮะ ไปกันเลย ก็ตรงนี้นะครับเป็น ที่ puzzle ของ Crystallized Rod นะครับผม คือให้สองคนอ่ะถือ Glass Diamond วางไว้ตรงที่จุดเมื่อกี้แล้วมันก็จะเปิดให้นะครับ ราคา 35,000 จะไม่ได้ละ มั้งนะฮะน่าจะ 35,000 แหละ ส่วนข้างหลังหินตรงนี้นะคะมันจะเป็น อาเลนคายโทเทมนะฮะไม่รู้เหมือนกันที่เอาไว้ทำหิมะถล่มเพื่อเอาหินสีเหลืองนะครับ ตรงนี้ต้องใช้ glider นะครับ ใส่ glider แล้วก็ล่อนไปฝั่งนู้นนะไม่ยากมาก เจอ Innkeeper นะครับ set spawn ก่อน แล้วก็ซื้อ Intermediate Oxygen Tank นะครับผมแล้วก็ขึ้นมาตรงนี้นะ มันจะมีเสื้อโคลกขายอยู่นะเป็นเสื้อกันหนาวนะก็จะกลายเป็นว่าแท่งฟ้าอย่างแท่งสีส้มๆเนี่ยมันจะไม่ต้องกลัวอะไรแล้วมันจะไม่ลดเลยเพราะว่าเราใส่เสื้อหนาวนะครับ เราลงไปข้างล่างนะครับ แล้วก็เดินเลี้ยวขวานะ เลี้ยวขวานะ อย่างนี้แล้วก็ตรงยาวเลยครับ ตรงอย่างเดียวนะครับ แล้วเราจะมาเจอตรงนี้เลย แล้วก็ดีใจด้วยนะครับ คุณมาถึงจุดที่สูงที่สุดของ Northern Expedition แล้ว ซื้อก่อนเลยนะฮะ ซื้อ Advanced Glider นะครับ แล้วก็ซื้อ Advanced Oxygen Tank นะครับ แล้วก็ Refill ด้วยนะ โอเคครับ แล้วก็ไป set spawn ฮะ อย่างสุดท้ายสำคัญที่สุด set spawn โอเค คุณทำได้นะครับ เย้เพื่อนๆทุกคนทำได้ใช่ไหม ผมว่าผมทำพูดง่ายนะ เย้ฉลองนิดนึง โอเคครับ ไปละ บ๊ายบาย Subscribe